นะครับวันนี้ก็จะมาสอนทำกับดักกันนะครับ กับดักแบบ hardcore มากนะครับ ก็โหดขึ้นมาเก่าๆจาก part แรกนะครับ ก็อย่างที่ต้นคลิปนี่ไปนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ อย่างที่เห็น ก็วิธีทำครับง่ายๆ ก็สมมุตินี่เป็นถ้ำใช่ไหมครับ ก็กับดักนี้ให้ทำในถ้ำนะครับ สมมุตินี่เป็นถ้ำครับ แล้วไปรู้เข้าเนื้อหาถึงวิธีทำกันเลยนะครับ ก็เอาเพชรวางไว้อย่างนี้ ขุดรูแล้ว ขุดรูครับ ขุดรูปุ๊บตรงๆลงไปเลย แล้วก็ไอ้เพชรวางอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมา เอาให้ตรงกับบล็อกเพชรที่เราวาง เมื่อตรงแล้ว ก็ เดี๋ยว ก็เอาเพจหินนะครับ ย้ำนะครับ เพจหิน ไม่งั้นเพจ ไม่รู้ดิ แต่ผมไม่เอาเพจหิน เดี๋ยวตรงยังเนี่ย จิกโอเคตรงแล้ว เดี๋ยวผมไม่แน่ใจมันตรงยังเนี่ย ตรงกลางดิ โอเคตรงแล้วนะครับ ก็ให้ใส่ประตูครับ ใส่ให้มันเป็นแนวปิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้ โนโน โอเค ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เช็ค โอเค ถูกแล้ว ทุกท่านอาจจะทำเป็นอยู่มันไม่ยากหรอก อันนี้ผิด ลองดูสิ โอเคได้นะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไร มันนอกเรื่อง มาเข้าเรื่องกันเราพอได้อย่างนี้เสร็จแล้ว ใช่ไหม ก็สมมุติรอบๆนี้เป็นหินหมดเลยเพราะเป็นถ้ำไง แล้วคุณนึกดิ เวลาถ้าขุดของอะไรแนวเนี้ย มันต้องลงมาอย่างนี้ใช่ไหม มันต้องขุดตรงมาใช่ไหม พอเขาตกลงมาเขาก็จะมาติดอย่างนี้ ใช่ไหมครับ แล้วป้องกันไม่แบบ ให้เขาเห็นว่าพื้นข้างล่างอ่ะ หลอกเขาไง ว่าให้เป็นพื้นน้ำ คุณก็ น้ำมา ใส่แล้วก็ตามด้วย TNT นะครับ วางข้างล่าง ข้างล่าง คืออะไร ข้างล่าง จะเอาเยอะแค่ไหนก็ตามสบายเลย ขอให้เขาตายแค่นั้นแหละ โอเคนะครับ กับดักอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยนะครับ ก็ผมจะขี้เกียจเสกบล็อกหินเลยเอาบล็อกหญ้าปิดไว้ที่จริงมันก็ต้องเป็นหิน กับดักนี้ทำในถ้ำนะครับ ก็จะทำที่ไหนก็แล้วแต่ อันร้อยเก่ายังมีอยู่เลย ผมไม่ต้องปิดแล้ว เขาขุดลงมาใช่ไหม เฮ้ยเจอเพชร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยผมลืมปิด แล้วมันก็จะตูมอย่างนี้ เมื่อกี้เฟลไปหน่อยครับ ลืมปิดรู เขาก็จะตายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ก็ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ Subscribe and Share ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ก็ ขอบคุณครับ กดติดตามด้วยนะ